สวัสดีครับผมจะเจอกันในศาสตร์ราหูพารวยเช่นเคยครับศาสตร์ที่จับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นเงินแปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อนะครับผมผมอาจารย์กิติภูมิตักศิลานะครับผมอ่าเป็นอาจารย์ประจำสถาบันตักศิลาโหราของเราในศาสตร์ สอนศาสตร์เลขเจ็ดตัวเก้าฐานนะท่านใดที่รู้จักคนที่พิกงพิการที่ด้อยโอกงโอกาส ติดต่อผมได้ครับผมสอนฟรีนะครับผมอ่าสอนฟรีมามีมีเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนี้นะครับผมแล้วก็เบอร์โทรไลน์ส่วนตัวผมได้ครับมาเข้าเรื่องในการศาสตร์ราหูพารวยศาสตร์ที่จับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นเงินแปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวครับมีสี่ดวงดาวเช่นเคยครับดวงดาวดวงแรกที่โคจรเข้ามาคือดาวพฤหัสบดีดาวที่อยู่ในกลุ่มดวงดาวสุภเคราะห์เป็นหัวหน้ากลุ่มดาวสุภเคราะห์อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวอังคารเลขสามอันนี้อยู่ในกลุ่มดาวบาปพระเคราะห์อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวราหูก็คือเลขแปดอยู่ในกลุ่มดาวบาปพระเคราะห์เช่นกัน อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวอาทิตย์อันนี้ก็อยู่ในกลุ่มดาวบาปพระเคราะห์นะครับ มีสี่ดวงดาวเช่นเคยครับนะครับจับสองตัวสามตัวสุดแต่ท่านถนัดหรือตัวเดียวก็ได้ อ่านะครับแล้ว อ่าผมอาจารย์จะมีลิงก์ไลน์กลุ่มวางไว้อย่างนี้ทุกวันมีหลากหลายอาจารย์ที่เชี่ยวชาญในด้านศาสตร์การวางตัวเลขแบบนี้นะครับ ครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผม แอดไลน์ส่วนตัวผมมาได้นะครับอันนี้คือไลน์ส่วนตัวนะครับศูนย์ หก สาม หก สอง เก้า เจ็ด สี่ ห้า หนึ่งแล้วก็มีการมีใต้คลิปนี้มีเบอร์โทรอยู่ใต้สถาบันแล้วก็มีลิงก์ไลน์กลุ่มเช่นเคยครับอ่านะครับมาพิสูจน์กับผมดูได้ว่า จับได้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวได้จริงไหมอ่านะครับในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้มีรายได้เสริมนิดๆหน่อยก็ถือว่าพอแล้วไม่จำเป็นจะต้องไปเสี่ยงทายเสี่ยงโชคกันแบบทุ่มสุดตัวจนเอาเงินในอนาคตข้างหน้ามาเสี่ยงนะครับเรา ทำไปนิดๆหน่อยๆได้ค่ากับโค้งกับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อนะครับอ่านะครับผมวันนี้ผมอาจารย์กิติภูมิก็ขออวยพรให้ท่านจงประสบแต่โชคดีมีโชคลาภกันทั่วหน้าทุกคนนะครับผมสวัสดีครับผม